ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงที่2นะฮะผมยังอยู่กับอาจารย์วันธิดาสงขาวฮะ ท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโน และก็อาจารย์สุภัสสร สีงามฮะ ท่านเป็นกรรมการและอาจารย์ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะฮะ
ค่ะ
มาดูกิจกรรมของวงการโหราศาสตร์
ค่ะ
นะฮะเชิญฮะ
ค่ะก็สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะเชิญฟังบรรยายพิเศษฟรีค่ะทุกๆวันเสาร์นะคะเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2558 นี้นะคะจะมาโดย สัญลักษณ์พิเศษในไพ่ยิปซีนะคะบรรยายโดยอาจารย์กามลแสงวงศ์นะคะสถานที่บรรยายค่ะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะสาขาป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะข้างวัดสมนัสใกล้สี่แยกเทวกรรมนะคะ กิจกรรมที่2ค่ะทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุมเสริมสุวัฒโนนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะได้เชิญอบรมนะคะโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นฟรีนะคะทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะทุกๆวันอาทิตย์นะคะอำนวยการสอนโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญแล้วก็คณาจารย์อีกหลายๆท่านนะคะสถานที่อบรมนะคะโรงเรียนวัดราชนัดดารามนะคะอยู่ถนนมหาชัยหน้าศาลาเจษฎาบดินทร์นะคะรัชกาลที่3นะคะ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่3นะคะ ทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะเชิญร่วมงานเททองหล่อรูปเหมือนท่านเจ้าคุณพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะพระภิกษุผู้มีอุปการะคุณนะคะต่อพระพุทธศาสนาและวงการโหราศาสตร์นะคะอดีตเป็นองค์อุปถัมภ์สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ขนาดหน้าตักกว้าง 30 นิ้วนะคะในลักษณะท่านั่งพับเพียบนะคะประดิษฐานเพื่อสักการะบูชาที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะ โดยพิธีเนี่ยจัดเททองหล่อเนี่ยที่โรงหล่อพระพุทธรูปยงเจริญการช่างนะคะที่ตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะในวันจันทร์นะคะที่ 16 พฤศจิกายน 2558 นะคะเริ่มเวลาก็ประมาณ 7 นาฬิกานะคะถึงเวลาประมาณเที่ยงนะคะ
ครับ เดือนหน้านะฮะวันที่
ค่ะ
16 ใช่ไหม
16 ใช่ค่ะ
พฤศจิกายน 2558 ก็มีการเททอง
ใช่ค่ะ เททองค่ะ
นะฮะ เททอง
ค่ะ
รูปหล่อเหมือนนะฮะ
รูปหล่อเหมือนท่านเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณอุดมศิลคุณ
ค่ะ
นะฮะพูดถึงสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะฮะ
ค่ะ
สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยอยู่หลังพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์
ค่ะ
นะฮะ บางคน พอเอ่ยปั๊บนึกว่าอยู่ข้างหน้าพลับพลา <laughs> ครับจริงๆแล้วท่านสมาคมจะอยู่ข้างหลัง
นาย
ก็เลยหาไม่เจอ
ใช่
นะครับข้างหน้าตรงนั้นเป็นถนนราชดำเนิน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีลานมหาเจษฎาบดินทร์นะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีพระบรม ราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ หลังตรงนั้นเนี่ย นะฮะก็เป็นพื้นที่ของวัดราชนัดดา
ค่ะ
นะวัดราชนัดดานี้จะเห็นมีโลหะปราสาท
พระปราสาทใช่
สวยงาม
สวยมากนะคะ
นะฮะมีอยู่เหลืออยู่แห่งเดียวในโลก
ค่ะ
ค่ะ
นะอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละ
ค่ะ
นะฮะที่วัด ราชนัดดารามวรวิหารนะฮะ
ราชนัดดารา ค่ะ
ไปเที่ยวไปชมไปสักการะ
ค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุนะฮะก็ขอเรียนเชิญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ้าว มาพูดถึงราศีมีนต่อ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะตะกี้อาจารย์วันธิดาบอกว่ามีอะไรจะเสริม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
มีค่ะบอกว่า
เชิญฮะ
พฤหัสบดีนะคะจรเข้าภพที่6หรือภพอริเนี่ยตามตำราก็บอกว่าให้ระวังผู้หญิง จะใส่ร้ายพ่ายสีตามจรวกที่ว่าพฤหัสบดีเป็น6หญิงมารยาใส่โทสะให้วุ่นวายและถึงจะไม่ใช่ผู้หญิงหรือว่า มีลักษณะคล้ายๆผู้หญิงก็ต้องระวังด้วยนะคะ อาจจะทำให้ก่อความวุ่นวายหรือมักจะมีศัตรูคอยมารบกวนต้องให้แบบอดทนอดกลั้นและสู้กับปัญหาด้วยความเฉลียวฉลาด
ครับ
สามารถจะพิชิตอุปสรรคปัญหาได้และขอย้ำอีกนิดว่าให้ดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายตัวเองนะคะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนี้เป็นพิเศษด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือคนราศีมีนเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเมื่อดาวพฤหัสไปอยู่ในภพที่
ค่ะ
ค่ะ
6ภพที่6เนี่ยเป็นทุสถานภพ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะชื่อว่าอริ
ค่ะ
ค่ะ
อริแปลว่าศัตรู
ค่ะ
นะฮะความขัดข้อง
ค่ะ
การต้องแก้ไขการแข่งขันอะไรเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะฮะบางคนก็บอกว่ารวมไปถึงหนี้สิน
ค่ะ
ใช่
สุขภาพอนามัยด้วยโรค
ค่ะ
ใช่
ภัยไข้เจ็บด้วยเพราะฉะนั้นคนราศีมีนเป็นไง
ค่ะ ต้องระวัง
ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามความหมายของพระพฤหัส
ค่ะ
ค่ะ
นะพระพฤหัสคือสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้การใช้ความรู้
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบไง
ค่ะ
ค่ะ
นะโดยเฉพาะยิ่งคน ที่ประกอบวิชาชีพที่ต้องใช้ความรู้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ
ค่ะ
นะอย่างพวกโหรเนี่ย
ใช่เขาว่าอย่าใช้ความรู้ในทางที่ผิด
อ๋อต้องระวังใช่ไหมคะ
นะฮะก็ต้องใช้ความรู้ไปในทางที่ถูก
ใช่
ค่ะ
นะฮะนะครับ
ค่ะ
ต้องรอบคอบหน่อย
ค่ะ
ใช่
นะเอาผ่านพระพฤหัสไปก็แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะตอนนี้เนี่ยมองบนท้องฟ้า
ค่ะ
นะตรงราศีมีน
ค่ะ
เห็นมีดาวอะไรกำลังขี่ปลาอยู่
สององค์เลยค่ะ
ค่ะ
สององค์เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็มี
ดาว
พระมฤตยู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะสงสัยไม่ขี่กันคนละตัวนะพระปลามีสองตัวเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ปลาคู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
พระจันทร์ขี่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะพระมฤตยูขี่
มฤตยู
กี่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งนะฮะเอาใครจะพยากรณ์มฤตยู
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาเลยเชิญฮะมฤตยู
มฤตยูค่ะมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะคะ
ค่ะ
สถิตมานานแล้วค่ะปกติพระมฤตยูเนี่ยสถิตราศีละ7ปีนะคะ
อ่า
แต่ตอนนี้29องศา15ลิบดาละท่านจะยกละแต่ว่า7ปีเนี่ยคือมาจาก1
มฤตยูอยู่ราศีมีนถึง6มีนาปี59
ค่ะ
ปีค่ะ
6 เดือนค่ะ
ก็เหลืออีกกี่เดือน
เหลือ2 เดือนค่ะ
เหลืออีก
เหลืออีกหลายเดือนเพราะนี้มันตุลา
หลายเดือนค่ะ ค่ะ
เหลืออีก6 เดือน6 เดือน
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา
6 เดือนค่ะอาจารย์ประมาณ 6 เดือน
ประมาณ 5-6 เดือน
6 เดือนค่ะ
ค่ะ พระมฤตยูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนที่12นะคะ คือเจ้าเรือนวินาศวินาศนะนะคะเป็นเจ้าเรือนที่เสียมาทับลักษณ์เนี่ยปีนี้
ครับ
คือแบบว่าตามภพเรือนก็คือเจ้าเรือนที่เสียมาทับลักษณ์และเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ
ฮะ
ก็ทายร้ายอะค่ะตอนนี้นะคะทายร้าย
ร้ายยังไง
ร้ายยังไงมฤตยูเนี่ยเป็นดาวอาเพศเขาเพศภัยทายมฤตยูนะคะ
อ่า
อาเพศนะคะก็คืออาเพศก็คือภัยพิบัติสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันพระมฤตยูเนี่ยในทางที่ดีเขาทายว่าเป็นเรื่องของสื่อเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่นำสมัยเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนที่จะต้องใช้วิจารณญาณตรงนี้ว่าจะใช้ในทางที่ดีหรือว่าใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยไปในทางที่ดี ถ้าในทางที่เสียคือภัยอาเพศ
อืม
ภัยอาเพศของดาวมฤตยูตามความหมายก็คือสิ่งที่มันลึกลับมันซับซ้อนมันยากต่อการค้นหา บางทีมันมาโดยที่คนคนนั้นไม่รู้ตัวไม่ทันระวังดำเนินชีวิตด้วยความประมาทนะคะก็คือคิดไม่ได้ตรงนี้มันก็คือภัยอาเพศคือแบบว่าการให้โทษให้ทุกข์เนี่ยยาว7ปีเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนท่านก็อึดอัดด้วย
อ่า
ดาวที่มาเนี่ยมาจากเรือนที่เสียนะคะ
ครับ 7 ปีนะฮะ
ค่ะ
ใช่
7 ปีนี้ชั่ว7ที
ดี 7 หน
ดี
ดี7หน
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
นะมฤตยูมาทับลัคนา
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งทับอาทิตย์
ใช่
ของชาวราศี
มีน
มีน
มีนนะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพที่6อ่ะ
ค่ะ
ใช่
นะฮะ ในราศีเกิดก็มีดาวมฤตยูมาทับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนราศีมีนก็ต้องระมัดระวังหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอะไรมั่งเรื่องสุขภาพอนามัย
โรคภัยไข้ ค่ะ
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 โรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
บางทีเจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุ
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วบางทีมันก็เจ็บนานด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะดาวมันอยู่นาน
ค่ะเป็นโรคเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
นะอาจารย์
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เสริมอีกหน่อยว่าตรงนี้มันเป็นช่วงที่ระหว่างที่กำลังจะยกย้ายข้ามราศีระหว่างน้ำกับไฟเนี่ยต้องให้ระวังช่วงนี้ 4-5 เดือนเนี่ยท่านต้องระวังหนึ่งเรื่องของสุขภาพหนึ่งว่าเป็นดาวบาปเคราะห์และตัวท่านเนี่ยไม่แข็งแรงคือไปอยู่ในภพที่6นะคะคือหลีอุปสรรคปัญหาสุขภาพแล้วมฤตยูตรงนี้ท่านกำลังที่จะยกย้ายอยู่อีก
ครับ
4-5 เดือนเนี่ยก็ต้องให้ระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามาจากเจ้าเรือนที่เสีย
ครับโดยเฉพาะยิ่งมฤตยูทับอาทิตย์
ใช่
นะฮะ พระอาทิตย์เนี่ยนะฮะเป็นเจ้าเรือนที่6ด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นอาทิตย์เนี่ยมันอาจจะหมายถึงเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศก็ได้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ตำแหน่งก็ยังได้
ค่ะ
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมฤตยูยกเข้ามานะฮะอยู่ตรงราศีมีน นะฮะเหลืออีก 5-6 เดือนเนี่ย
ใช่
ค่ะ
นะฮะก็ต้องดูแล
ให้ระวังนิดนึง
นอกจากดูแลตัวเองแล้วดูแลตำแหน่ง
ค่ะ
แหน่ง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าอาทิตย์ท่านหมายถึงรากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ส่วนมฤตยูท่านหมายถึงภัย
ค่ะ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นราก ร่วมภัย
ค่ะ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นรากที่เข้มแข็งอยู่ในบางทีอาจจะโดน ถูกเลื่อยขา
โคลนแคลนเหรอคะ
ลูกเรื่อย
เก้าอี้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ตำแหน่ง
นะฮะ
ค่ะ
หน้าที่ใช่
การเปลี่ยนแปลงอะไร
ค่ะ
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 ต่างๆนะฮะอาจารย์วันธิดาเหมือนกับจะมีอะไรจะเสริม
ค่ะก็บอกก็ให้ระวังนะคะเพราะว่า ตามความหมายดาวอยู่แล้วนะคะว่ามฤตยูพยาเพศไทยมฤตยูจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันอีกครั้ง จะมีปัญหาสุขภาพระวังโรคเก่าจะกำเริบโรคที่รักษาไม่หายโรคที่เรื้อรังเป็นมานานตาม วัฏฏะการเดินของดาวมฤตยูนะคะ7 ปีก็ต้องช่วงนี้ระวังหน่อยอีก 5-6 เดือนนะคะฝากไว้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
นะฮะ มฤตยูนะฮะ
เดินผิดปกติด้วย
มฤตยูคือ ดวงดาวที่อยู่ไกลมากๆนะฮะ
ค่ะ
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 นะไกลถัดจากดาวพระเสาร์
ค่ะ
ค่ะ
นะพระเสาร์เราว่าไกลแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่มฤตยูยังไกลกว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นเหตุการณ์ที่มัน อาเพศมันลึกลับซับซ้อน
ค่ะ
มันไกลไปจากสายตาที่จะสาวหาเหตุสาวหาผลได้
ค่ะ
ใช่
เนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ตกอยู่ในความหมายของ
มฤตยูค่ะ
มฤตยู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เรามีพระเคราะห์อีกหลายองค์ที่จะพูดนะฮะ
ค่ะ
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 อีกองค์หนึ่งที่น่าจะหยิบยก ขึ้นมาก็คือราหู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ราหูตอนนี้อยู่ตรงรา
ราศีกันค่ะอยู่ในภพที่
ราศีกันค่ะ
ศีกันเป็นยังไงกับมฤต
7 ราศีมีน
กับราศีมีน
ราศีกันเนี่ยเป็นภพตรงข้ามเป็นภพที่ 7นะคะ
ที่ 7
ภพที่ 7 นะฮะ
เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ
ถ้ามองราศีมีน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เอาราศีมีนเป็นหลักก็ทำมุม180จากราศีมีน
ค่ะ
ค่ะ
เล็งค่ะ
นะฮะ ผ่านมาทางโลก
ค่ะ
แล้วก็ผ่านไปตรง ราศีกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ราหูตอนนี้อยู่ตรงราศีกันเป็นภพที่เท่าไหร่นะ
ภพที่ 7ค่ะ
ภพที่ 7ค่ะ
ภพที่7ชื่ออะไร
ปัตตนิค่ะ
ปัตตนิ
ปัตตนีแปลว่า
ปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองตรงข้ามคู่ค้าคู่สัญญา
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนราศีมีน
คู่อะไร ค่ะก็มีผลนะคะคือเมื่อดาวพระราหูเนี่ยมาอยู่ภพที่7เขาบอกถ้ามัวเมานี่ทายราหูราหูเข้าภพที่7มาจากเจ้าเรือนวินาศวินาศก็แปลว่าเบื้องหลังความวิบัติการจองจำถูกกักขังศัตรูลับๆความอึดอัดใจ เมื่อพระราหูโคจรมาอยู่ภพที่7เล็งลักดวงแตกด้วยนะคะดวงแตกเป็นพินทุบาทพินทุบาทคือจุดเสียจุดร้าวจุดช้ำจุดรั่วจุดหมอง
แตกเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นจะทำให้เกี่ยวกับให้โทษเรื่องคู่ครองคู่สัญญาผู้ร่วมทุนหรือคดีความต่างๆแล้วก็ให้ระวังด้วยนะคะอย่าใช้อารมณ์
อืม
ให้ อย่าใช้อารมณ์แล้วก็อย่าใส่ร้ายหรือใส่ความใครตามจรวดก็บอกว่าพระราหูเป็น7จะมัวเมาว่าความเขาภัยจะถึงตัว เป็นพินทุบาทพินทุบาทก็เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันเป็นสิเวตแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้
ฮะ อ่า
โทษแท้ประเอิญหินค่ะ
นะฮะพินทุบาท
ก็ไม่ค่อยจะดี พินทุบาทค่ะ
พินทุบาทนี้คือพินทุบาท
พินทุบาทคู่ค่ะ
น่ารัก
เรื่องของภพวินาศ
ปัตตนิ ค่ะ
นะราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศนะเพราะนั้นดูแลเรื่องคู่ครองให้ดี
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บางคนอาจจะได้คู่เป็นได้นะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บางคนอาจจะได้คู่บางคนได้แล้ววุ่นวาย
ค่ะได้แล้วแบบได้แบบประมาท
ได้แบบประมาท
ได้แบบ ค่ะ
ปราศจากความระมัดระวัง
ได้แบบ ค่ะได้แบบอาจจะมีหนี้พ่วงมาด้วยค่ะอาจารย์อาจจะมีปัญหามาด้วยค่ะ
<laughs> ครับ นะคนราศีมีนก็มีโอกาสได้คู่เหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
นะเพราะราหูโน่นมาจากวินาศ
ค่ะ
นะบางคนได้คู่ต่างถิ่นเป็นได้ไหม
ค่ะทางถิ่นต่างแดนทางไกล
ได้คู่เกินความคาดฝันน่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะฮะไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะไม่คาดคิดค่ะ
<laughs> ครับ
ไม่คาดคิด
ได้โดยไม่คาดคิด
ได้โดยประมาทได้โดยบังเอิญนะคะ
ได้โดยประมาทปราศจากความระมัดระวัง
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นยังไงต่อไปนะฮะพักสักครู่ฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ
ค่ะ